สวัสดีครับ ผมครูบุ้งจากโรงเรียนครูตุนะครับ วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆหลายๆคน ซึ่งกำลังเลือกวิชาที่จะเรียนอยู่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่บ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนักอะครับ ซึ่งก็คือการเลือกวิชาที่เรียนแล้วก็เป้าหมายของการเรียนวิชานั้นๆนะครับ ก็เรื่องหนึ่งเลยที่ผมจะชอบถามน้องๆเวลาที่น้องๆมาเขียน personal statement กับผมก็คือ เรียนไปแล้วอยากจะทำอะไรต่อไปในอนาคต ซึ่งก็จะมีน้องๆที่เรียนสาย Finance สาย Economic หรือสาย Management นะครับ ก็หลายๆคนก็จะ คือเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะมีความนิยมในบ้านเรา ใช่ไหมครับน้องๆหลายๆคนที่เรียนวิชาเหล่านี้ผมก็เคยถามว่าโอเค แล้วในอนาคตเนี่ย you อยากจะทำอะไรต่อไป หลายๆคนบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งผมก็เลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้ว่าความจริงแล้วเนี่ยการที่เรียนสายเหล่านี้เนี่ยพวกทั้ง economics ทั้ง finance ทั้ง management เนี่ยเราจะเป็นวิชาเรียนที่ดีที่สุดในการเป็นเจ้าของธุรกิจไหมดีกว่า ซึ่งอันนี้จริงแล้วเนี่ยครับผมก็มีประสบการณ์ในการทำงานในด้าน corporate มาระยะหนึ่ง ซึ่งก็ต้องเรียนว่าจากที่ผมได้เจอผู้บริหารแล้วก็เจ้าของธุรกิจมาหลาย ๆ ท่านเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยว่าผู้บริหารนะครับระดับ C level executive เนี่ยก็ CEO CFO เนี่ยใช่ครับท่านเหล่านี้ส่วนมากจะเรียนสาย economic หรือ finance หรือ management หรือ MBA มา แต่ว่าผู้บริหารกับเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับ ต้องขอบอกกันเลย คือผู้บริหารเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการ run company แต่ว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยคือผู้ก่อตั้งบริษัท ซึ่งอยากจะบอกว่าความจริงแล้วผู้ก่อตั้งบริษัทเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียนสายนี้กัน เขาจะไม่ได้เรียนสาย management หรือว่าสาย Econ หรือว่าสาย Finance กันส่วนมากเขาจะเรียนสาย technical กัน อันนี้มันมีเหตุผลครับ entrepreneur ระดับโลกหลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จมากเนี่ยอย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเจ้าของMeta เจ้าของ Facebook เจ้าของ Instagram เขาไม่ได้เรียนสายบริหาร เขาไม่ได้เรียนสาย management เขาเรียนสาย technical มา เราก็เลยต้องคิดต่อไปว่าการที่เราจะมาสร้างบริษัทขึ้นมาเนี่ย เราสร้างบริษัทมาเราขายอะไร ไอ้ประเด็นว่าขายอะไรเนี่ยแหละครับที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราสร้างบริษัทมาเราต้องมี Product ในการขาย ซึ่งการคิด Product ขึ้นมาเนี่ย ก็คือการที่เรามี know how บางอย่าง ซึ่งคนอื่นไม่มี ซึ่งการที่เราจะได้ know how พวกนี้มาเนี่ยก็คือการเรียนพวกสาย technical degree พวกสาย STEM subject นะครับ Science Technology Engineering หรือ Math เพราะว่าเวลาเรียนสายพวกนี้มาเนี่ย เราก็จะได้พวก technical expertise technical know how ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่รู้ แล้วเราก็เอาตรงนี้มา develop เป็น product ขึ้นมา อันนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมว่าค่อนข้างสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเรา เพราะว่าส่วนมากที่เราเห็นบริษัทสตาร์ทอัพบ้านเราเนี่ยเขาจะเอา tech จากต่างประเทศมา implement เข้ากับตลาดบ้านเรามากกว่า มีน้อยมากซึ่ง เขาคิดเทคโนโลยีมาด้วยตัวเอง ซึ่งอันนี้ครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้บ้านเราอาจจะทำให้มีการความสามารถในการแข่งขัน น้อยกว่าประเทศที่เขาเน้น ด้านการคิดค้นพัฒนา Product ขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะว่า value จริงๆ ของการทำธุรกิจเนี่ยอยู่ที่การสร้าง Product ซึ่งไม่ได้มีมาก่อน คนอื่นไม่ได้มีมาก่อน ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราเอา Product มา implement ในตลาดบ้านเราเนี่ย คืออย่างแรกเลยคือเราต้องไปซื้อ Product มาจากที่อื่น งั้นไอตัว value ที่ ได้รับจริงๆในการสร้าง Product คือคนคิดค้น Product ขึ้นมา ไม่ใช่คนเอามา implement ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมส่วนมากพวก tech entrepreneur ต่างๆเนี่ยจะจบมาจากสาย technical มากกว่าสาย STEM สาย พวก science พวกเทคโนโลยี อย่างผมเคยเขียนinvestment proposal ให้กับบริษัทหนึ่ง ซึ่ง อาจจะไม่สามารถบอกชื่อได้เพราะว่าติด NDA นะครับ ก็ คนก่อตั้งบริษัทเนี่ยเป็นนักเคมีซึ่งเขาก็คิดค้นตัว วัตถุดิบที่ใช้ทำแคโทดแอนโนดในแบตเตอรี่ ซึ่งมีประสิทธิภาพดีกว่าของที่มีอยู่ ซึ่งนั้นมันใช้ technical expertise ในการคิดขึ้นมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จ้างคนที่เรียน Management เรียน MBA มา run บริหารบริษัทให้เขา ซึ่งมันเป็นคนละส่วนครับ ผมไม่ได้บอกว่าเราเรียน MBA หรือว่าเรียน Management ไม่ดีไม่ใช่เลย คือถ้าเราเรียนสายนั้นเนี่ยเราจะสามารถ บริหารธุรกิจ สามารถค้นหา opportunity ใหม่ๆ ได้เพราะเรามี know how ในการบริหารธุรกิจ แต่ว่าส่วนมากแล้วคนที่เรียนสายเนี้ยเราจะไปจบตรงเป็นพวกcareer path จะเป็นพวกนักบริหารระดับสูง ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไรก็เป็นเรื่องที่มีความท้าทายเป็นเรื่องที่ มีความ ต้องการใช้ความสามารถต้องการใช้ความรู้ค่อนข้างเยอะเยอะมากเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับการตั้งบริษัทใหม่ หา Product ใหม่ขึ้นมา อันนี้คือจะเป็นสายของพวกที่เรียน Technical Degree มากกว่า